สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมนะฮะท่านว่า Official ครับผมจากร้าน MotobikeShop พระรามห้าครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับสำหรับใครนะครับที่มีรถบิ๊กไบค์นะครับมือสองอยากขายนะครับก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อนะครับผมก็ส่งรูปนะครับส่งอะไรกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ฮะผมก็จะมารีวิวนะครับผม Z เก้าร้อย นะครับ เอ บี เอส ปี สองพันสิบหก ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมว่ารถคันนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับของแต่งด้วยนะครับล้นๆกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปชมกันพร้อมๆกันครับผม ไป และสำหรับเจ้าคันข้างหน้าของผมนะครับนั่นก็คือ Kawasaki Z เก้าร้อย ครับผมสีดำนะครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้บอกเลยว่าของแต่งล้นๆนะฮะมาเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้นะฮะผมซื้อไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับเติมน้ำมันขับแล้วก็ service ตามระยะเท่านั้นเองนะฮะ สุดจริงๆนะครับคันนี้นะครับก็เป็น Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับผมก็มาพร้อมกับลูกสูบนะครับขนาด สี่ลูกสูบกันเลยทีเดียวนะครับสี่สูบเรียงนะครับผมแล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม แน่นอนครับได้โช้คนะครับเป็น upside down นะครับ upside down เนี่ยมันจะทำให้ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับของแต่งนะมาดูที่ของแต่ง คันนี้นะครับก็จะได้เป็น ปลอกแฮนด์นะครับผม Rizoma นะครับแล้วก็มือคลัตช์มือเบรกนะครับของไบเกอร์นะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังได้เป็นชิวหน้าด้วยชิวหน้าแต่งนะครับผม ครับในส่วนของโช้ค upside down นะครับก็จะเป็นของ Showa น่าจะเป็นของ Showa นะครับขนาด สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับเป็น upside down นะครับคาลิปเปอร์แบบ axle mount นะครับจะยิงน็อตเข้าข้างๆนะครับผมก็ ปั๊มเบรกนะครับจะเป็น Nissin นะครับผม มาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้านะครับสามร้อยมิลลิเมตรแล้วก็ดิสเบรกด้านหลังนะครับจะเป็นสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับปั๊มเบรกหลังก็จะเป็น Nissin เหมือนกันนะครับผม ดิสเบรกหลังจะค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับรหัสเก้าร้อยนะครับผมจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเก้าร้อยสี่สิบแปดซีซีนะครับผมแล้วก็แรงบิดผมแน่ใจไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่ประมาณเก้าสิบแปดประมาณเก้าสิบแปด torque นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รอบโคตรโหดบอกเลยว่า torque มาโคตรเยอะนะฮะแล้วก็มารอบที่ต่ำๆนะบอกเลยว่าบิดเป็นยกบิดเป็นพุ่งเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของแรงม้านะครับแรงม้าตัวนี้นะครับได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับที่ เก้าพันห้าร้อย รอบนะครับเก้าร้อยสี่สิบแปดซีซีบอกเลยว่าอีกนิดเดียวก็พันซีซีกันแล้วทีเดียวนะฮะ และ ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับของแต่งนั่นก็คือท่อ Akrapovic นะครับ full system ของแท้เลยนะครับผมมาทั้ง ปลายนะครับปลายแล้วก็ คอนะครับผมแล้วก็ slip-on คือมาเป็น full เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกระจก กระจกก็แต่งนะครับผมแล้วก็มาที่ กันล้มหน้านะครับกันล้มด้านหน้าก็มีแต่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาส่วนของกันล้มด้านข้างเครื่องนะครับ ก็มีแต่งเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ กันล้ม ช่วงนี้ก็มีแต่งนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ กันรอยนะครับถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับของแต่งนะครับก็ยังไม่หมดนะครับเพียงเท่านี้นะครับยังมี กาดหม้อน้ำนะครับผมกาดหม้อน้ำด้านหน้านะครับเอาไว้กัน ก้อนหินนะครับกระเด็นใส่หม้อน้ำโดยตรงนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับไฟท้ายนะครับก็ยังเป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม พร้อมกับท้ายสั้นนะครับนะฮะแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ กันดีดด้านหลังนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆนะครับผมในส่วนของตำหนินะครับจะมีแค่ปลายท่อนะครับนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ กันรอยตรงตรงกันรอยถังนะครับผมในส่วนนี้ก็ลูกค้าก็เอาไปลอกนะครับถ้าซื้อไปนะเอาไปลอกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะฮะอันละไม่กี่บาทนะครับ คันนี้นะครับก็จะได้ระบบเบรกนะครับผมเป็น เอ บี เอส นะครับเป็นพื้นฐานของรถอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาลองดูส่วนสูงนะครับ ว่าผมส่งส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็เต็มเท้านะครับผมเต็มเท้านะครับ นั่งได้เต็มเต็มเลยนะครับทั้งสองข้างนะฮะสำหรับใครที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณผมนะ ก็วิธีการก็สไลด์ก้นข้างหนึ่งนะครับแล้วก็จอดติดไฟแดงได้นะครับผมนะฮะแต่ ส่วนสูงประมาณนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับผมก็คือ เขาทำออกมาให้ค่อนข้างขี่ง่ายแล้วก็น้ำหนักรถนะครับไม่หนักจนเกินไปนะครับเบากว่า แซด แปดร้อย เยอะ นะฮะราคาหน้าร้านนะครับตั้งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับผมผ่อนกับดาวนะครับติดต่อเซลล์ได้โดยตรงได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับผมไป เดี๋ยวมาดูที่เลขไมล์นะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับประมาณนี้เองนะครับเลขไมล์ไม่เยอะนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ที่ลืมบอกนะครับตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าเอ่อไฟหน้าเป็นไฟหน้าแต่งด้วยนะไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับผมนะฮะมาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่านะครับผมนะฮะเพื่อไม่ได้เสียเวลานะมาฟังเสียงกัน นะครับ รอบเดินเบานะฮะรอบเดินเบานะครับผม เสียงก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนะครับผม ก็โดยประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Kawasaki นะครับ แซด เก้าร้อย นะครับผม ปี สองพันสิบหก นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าได้ไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวไปขับขี่ให้ชมกันครับผมไป ก็โดยประมาณครับผมสำหรับเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับเรื่องราวของเจ้าคันนี้นะครับของแต่งมีอะไรบ้างนะครับสเปครถเป็นอย่างไรนะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับรุ่นนี้นะครับคันนี้เลยนะครับผมติดต่อเซลล์ธันวาได้โดยตรงที่ด้านล่างนี้เลยฮะครับและแน่นอนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากขายบิ๊กไบค์นะครับมีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดนะครับผมต้องการใช้เงินสดทักมาที่แฟนเพจเราเลยนะครับผมเดี๋ยวเราดูแลให้นะฮะก็มาขายกับร้านเรานะครับผมร้านเรารับซื้อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับโมโตไบค์พระรามห้าครับผมนะฮะซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของธันวา Official แล้วนะครับพบกันใหม่ใน live stream หน้าและก็คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ